สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสวนลุงใหญ่สาระดีๆนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะฮะเพราะเนื่องจากว่ากำลังยุ่งอยู่กับการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับก็จะพอมีเวลา ลงคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ ทำการศึกษานะครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่เรา ทำสาวต้นไม้เสร็จนะครับเราก็จะ เคลียร์พื้นที่นะครับบริเวณรอบโคนต้นเนี่ย โดยรัศมี หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับความกว้าง ถ้า <coughs> ต้นถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเราก็จะ เราก็จะเคลียร์ให้มันกว้างกว่านี้นะครับนะเพราะว่ารากมันไปไกลนะฮะครับกวาดใบไม้ให้สะอาดนะครับนะกวาดใบไม้บริเวณรอบ ข้างล่างนี้ให้สะอาดแล้วก็ มีหญ้าก็ถอนหญ้านะครับถอนหญ้าให้เรียบร้อย เนี่ยนะฮะเคลียร์พื้นที่
ไปก่อนมาอีก
เพราะว่า เวลาที่เราให้ปุ๋ยเนี่ยนะครับ
มาอีก
ปุ๋ยจะได้ไม่ต้องไป ค้างอยู่บนใบหญ้านะครับนะถ้าค้างอยู่บนใบหญ้าเนี่ย นะปุ๋ยมันจะระเหยนะครับปุ๋ยมันจะระเหยไปกับอากาศนะครับเพราะฉะนั้น
มา
เวลาเราหว่านปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องหว่านลงหน้าดินเลยนะครับปุ๋ยมันจะได้ซึมลง ลงไปในดิน หลังเก็บเกี่ยว หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาในการพักฟื้นตัวของเขานะครับ จำเป็นที่จะต้องบำรุง ต้นกิ่งใบนะครับด้วยปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับตราอะไรก็ได้นะครับต้นไม้ควรได้รับธาตุอาหารหลักนะครับ ให้ครบ ถ้วน
ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะสิบห้าก็ได้สิบหกก็ดี ผมใช้ตราหัววัวนะครับถูกที่สุดนะครับ กระสอบละพันสี่ ครับจะมีธาตุอาหารอยู่หลายตัวนะฮะจะมี ไนโตรเจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอสฟอรัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีแมกนีเซียม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีซัลเฟอร์ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือคือกำมะถันนะครับแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ คือเป็นโบรอน สำหรับอัตราส่วนในการใช้นะครับผมก็จะใช้ใช้ผสมกับปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งที่เป็นอาหารรองนะครับ ใช้ครึ่งต่อครึ่งนะครับต้นหนึ่งจะหว่านประมาณ สี่ร้อยถึง ห้าร้อยกรัมนะครับก็จะ ผสมอย่างละครึ่ง ในที่นี้ผมจะใช้สี่ร้อยกรัมนะครับต่อต้นนะ เราจะผสมกับสูตรปุ๋ยนี้นะครับเป็นปุ๋ยเคมีเป็นธาตุอาหารรองนะครับบริษัทฟ้ารูนเป็นผู้ผลิตนะครับ ก็จะมีแคลเซียมนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสูงมากนะครับแล้วก็แมกนีเซียม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมนะครับถือว่าเป็นธาตุที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับไม้ผล โดยธาตุอาหารรองนี้จะมีราคาที่ถูกกว่านะครับธาตุอาหารหลัก เพราะว่ามันมีธาตุแค่สองตัวหลักนะครับ ผมก็จะมาผสมกันนะครับ
คนละครึ่ง
อย่างละครึ่งนะครับกับสูตรเสมอเนี่ย
ก็จะได้เท่าไหร่ เกินสี่ร้อยได้ประมาณสี่ร้อย
ผสมกันนะครับ แล้วก็ หว่าน
ครับ นี่คือ
ใช้หว่านสำหรับ
ผสม
ต้นที่จะสะสมอาหารนะครับ ก็คือต้นใหญ่นั่นเองต้นที่พร้อม ออกออกดอกออกผลนั่นเองนะครับ
นะครับเราก็จะ
วิธีการหว่านนะครับเราก็จะหว่าน
การหว่านไปนะครับบริเวณโดยรอบ
ให้ทั่วนะครับ โดยรอบโคนต้นนะครับให้ห่าง
หว่านนี้นะครับ
ใกล้ๆต้นนะครับ เว้นไว้นะครับพยายาม หว่านออกไปด้านนอกนะครับ เพราะว่ารากฝอยเขาจะ ออกออกหากินไปไกลเหมือนกัน ก็ สี่ร้อยกรัมก็เพียงพอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้หว่านครั้งเดียวนะฮะ เราจะหว่าน ทุกสิบห้าวันนะครับ เพราะเราจะต้องอฟื้นฟูและ สะสมอาหารไปในตัวพร้อมๆกัน ครับสำหรับต้นเล็กนะครับต้นเล็กเราก็จะต้องอทำความ สะอาดนะครับใต้ต้น กวาดใบไม้นะครับถอนหญ้า หญ้าสูงหญ้าเล็กนะครับ ต้องถอนให้สะอาด ถ้าไม่ถอนเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวมันจะโตแข่งกับอะโวคาโดนะครับแล้วมันจะคุม ที่สวนเราปลูกแบบยกโคนขึ้นทุกต้นนะครับทุกหลุมเลย ป้องกันการ น้ำขังนะครับ ป้องกันการชื้นแฉะเกินไป สำหรับต้นเล็กนะครับเราก็จะหว่าน ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะสูตรเสมอ สำหรับท่านที่ปลูกฤดูฝนนะครับ ใช้สูตรเสมอรองพื้นได้แต่ถ้าปลูกหน้าแล้งนะครับ ให้เน้นตัว N นะครับไนโตรเจนเยอะหน่อยเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ เพื่อป้องกันการออกดอกก่อนวัยอันควรนะครับ หน้าแล้งไนโตรเจนในดินจะต่ำเราต้องเติมให้เพียงพอนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีแรกนะครับจะต้องบำรุง เน้นนะครับบำรุงลำต้นนะให้เจริญเติบโตสมบูรณ์เสียก่อน ถึงช่วงปีที่สามนะครับค่อยปล่อยลูกนะ ถึงตอนนั้นก็คงจะต้องเพิ่มธาตุเสริมตัวอื่นๆเข้าไปด้วย เวลาในการสะสมอาหารที่ดีคือก่อนหมดฝน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับควรจะเริ่มให้ปุ๋ยกลุ่มธาตุคาร์บอนนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับจนกว่าต้นไม้จะหยุดแตกใบอ่อน
ได้ไหม
ใบที่สะสมอาหารดีจะมีคลอโรฟิลล์เข้มข้นนะครับใบเป็นสีเขียวแก่ๆนะครับกิ่งจะอวบตึงมีน้ำมีนวล นั่นก็หมายความว่าต้นไม้จะมีความพร้อมในการออกดอก แต่ถ้าต้นไม้ใบร่วงทั้งต้นนะครับมีแต่ดอก อันนั้นต้นไม้อาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะขาดธาตุ ไนโตรเจนนะครับ บางทีถ้าสภาพอากาศแห้งนะครับ มันก็จะช่วยเร่งการออกดอกเอง แต่ถ้าฝนหลงฤดูมาก็ต้องระวังนะครับ เราก็ต้องเตรียมชุดสะสมอาหาร ชุดเปิดตาดอกไว้ ถ้าฝนมาอาจจะต้อง นะเพิ่มธาตุนะครับ เหล่านี้ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ได้เลยนะครับ หน้าฝนการย่อยสลายจะดีกว่า ต้นไม้ก็สามารถนำไปใช้ได้เรื่อยๆนะครับครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ